เขานอกใจเราอย่างเงี้ยมีผู้หญิงอื่นแล้วปรากฏเขาไปทำหญิงคนนั้นท้องเราก็เลยเลือกที่จะต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่แล้วพอมาวันหนึ่งเขามาขอปรึกษาเราเรื่องปัญหาครอบครัวเหมือนเราหลุดเข้าไปในชีวิตของเขาเหมือนเรารักเขาอยู่พอเรากลับไปคบกันใช่ไหมคะมันก็เหมือนแรกๆมันก็เหมือนกับดีทุกอย่างแต่เหมือนเขาไม่ตัดทุกอย่างเหมือนเขายังคุยกับภรรยาเขาทุกวัน
อืม
Club Friday.
กลับไปคบคนเก่า เราจะรอดหรือไม่รอด
นุชว่าไงคะ มีอะไรคุยกันเรื่องแฟนเก่า
ค่ะ
ค่ะพอดีว่าแฟนเก่าเนี้ยอยู่กับนุชมาสิบปีค่ะอยู่กินด้วยกันเหมือนสามีภรรยามีวันหนึ่งเขานอกใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีผู้หญิงอื่นแล้วปรากฏเขาไปทำหญิงคนนั้นท้อง
อ๋อ
เราก็เลยเลือกที่จะตัดทุกอย่างในตัวของเราอะค่ะ
อืม
เพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้นก็คือต่างคนต่างไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ของครอบครัวเขาเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวเรา
หนูก็ใจแข็งนะ
เราห่าง
หนูรักกันมาตั้ง แปด ปี พอเขาไปทำผู้หญิงคน
สิบปีค่ะ
สิบ เลยนะคะเขาทำผู้หญิงคนอื่นท้องปั๊บ
อืม
หนูตัดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ไปอยู่กับครอบครัวที่เขาต้องไปรับผิดชอบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูบอกว่าหนูก็เริ่มต้นกับครอบครัวของหนู แปลว่าหลังจากนั้นหนูก็มีคนใหม่
หลังจากเขาประมาณเป็นปีสองปีเลยค่ะเราก็มีคนใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ๆ
เหมือนเหมือนเรายัง move on ไม่ได้เหมือนเรารักเขามากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ๆ
แล้วพอเราก็ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ต่างคนต่างมีเบบีใหม่
อืม
แล้วพอมาวันหนึ่งเขากับแฟนของเขาเหมือนไปกันไม่ได้คนละทาง
ค่ะ
แต่เรายังเป็นรักที่ดีกับสามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาวันหนึ่งเขามาขอปรึกษาเราเรื่องปัญหาครอบครัวเหมือนเขาแบบนึกถึงเราว่าเราอยู่กับเขานานกว่าคนนี้เรารู้จักเขาทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยกลับเข้าไปในเป็นที่ปรึกษาของเขาเหมือนเราหลุดเข้าไปในชีวิตของเขาเหมือนเรารักเขาอยู่พอมาวันหนึ่งเรา
แล้ว แล้วสามีปัจจุบันทำไงอะคะ สามีปัจจุบัน
เลิกกันแล้วค่ะพอดีเราเลือกเราเลือกคนเก่า
อ๋อ อ๋อ ที่สุดแล้วหนูก็ยอมเลิกกับคนใหม่เพื่อกลับไปหาคนเก่า
อืม
ตอนแรกเป็นที่ปรึกษาอยู่ดี ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วไงคะ พอกลับไปคบคนเก่า
พอเรากลับไปคบกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
มันก็เหมือนแรกๆมันก็เหมือนกับดีทุกอย่างเหมือนมันดีมากๆเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขา support เราทุกอย่างเขาแบบเหมือน support ทั้งจิตใจที่ทำเราเสียไปเราก็มีความสุขแบบมากๆเลยนะคะแล้วพอมาวันหนึ่งเขากับภรรยาของเขายังคุยกันติดต่อกัน
อ้าว ก็ตอนแรกบอกเลิกกันแล้วเนาะ
เราก็
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนเราก็คิดว่าการที่เลิกลากันน่าจะไม่ใช่หน้าที่ของพ่อและแม่
อ๋อ เขามีลูกด้วยกันด้วย โอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลือกเหมือนที่เราเลือกเขาแล้วเราก็ตัดทุกอย่างในในในส่วนที่เราสร้างมาเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่เหมือนเขาไม่ตัดทุกอย่างเหมือนเขายัง
ค่ะ อืม
อืม
คุยกับภรรยาเขาทุกวัน
อืมทุก
ค่ะ
เหมือนเขายัง
ทุกวันด้วยนะ
ใช่ค่ะเหมือนเขายังแอบไปหากันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงเวลาที่หนูบอกว่ากลับมาแล้วมีความสุขมาก ๆ ที่เขามาแบบ ชดเชยเติมเต็มทุกอย่าง อันนั้นใช้เวลานานขนาดไหนคะ ที่มีความสุขอยู่
หนึ่งปีค่ะ
ประมาณปีหนึ่ง
ปีปีหนึ่งที่ดีทุกอย่างกับการกลับมาคบกับคนเก่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเดือนเนี้ยเป็นหนึ่งปีหนึ่งเดือนเนาะเดือนที่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เขาเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกับกับเขาเปลี่ยนที่ทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะมีเพื่อนอยู่ที่ทำงานของเขาบ้าง
อืม
แล้วก็แบบยังติดต่อกันกับภรรยาเก่าของเขาบ้างเหมือนกับแบบสิ่งที่เขาสร้างมาให้เรามันทำให้เราใจออกว่ามันไม่โอเคแล้วมันยังเป็นหนังสือเล่มเดิมอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ยังออกไม่ได้เราก็ยังวกวนอยู่กับเขา
อืม
เราก็ยังยังรักเขาเต็มร้อยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรา เรากับเขาไม่มีลูกด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืม
อือฮึ
แต่เท่าที่ดูเหมือนนุชก็ทุกข์กับสิ่งที่เป็นอยู่นี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่อ้าปากพูดปั๊บ จะกลายเป็นว่าเราผิด มี มีคนเยอะนะคะ คือทำเป็นมั่วโมโหไว้ก่อนว่า ทำไมงี่เง่าขนาดนี้ ทำไมไม่เชื่อใจกันขนาดนี้ แล้วยังไงดีคะนุช นุชยังอยากเดินหน้าต่อไปในสภาวะแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้นุชบอกว่านุชก็ยังอยู่ตรงนี้เพราะว่ารักเขามาก
ใช่ค่ะ
คือพี่เชื่อเลยว่านุชต้องรักเขามากจริงๆอะ เพราะว่าตอนที่ยังมีแฟนสามีอยู่เนาะ เราก็อุตส่าห์
ค่ะ
ใช่
ทิ้งทุกอย่างมาเพื่อเขากลับมา
ใช่ค่ะ
อืม แล้วพอมาถึงวันนี้แทนที่เขาจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ
อืม
เขาก็กลับยังคงคุยกับภรรยาเก่าด้วย
ใช่
มีคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยต่างๆ
อืม
แต่ใดๆก็ตามค่ะนุช ในที่สุดแล้วอะ พอถ้านุชจะจบด้วยคำว่าก็นุชยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ นุชไปไม่ได้เพราะนุชรักเขา อยากไปแต่ไปไม่ได้เพราะรักเขา ถ้าคำตอบสุดท้ายมันเป็นแบบนี้ ใครๆก็ช่วยหนูไม่ได้จริงๆนะ
การที่เราลงทุนโดยการวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆของเรา รักดีๆของเรา เพื่อวนกลับมาให้โอกาสแฟนเก่า แล้วถ้าเกิดแฟนเก่าเอาโอกาสนั้นมาทำร้ายเราอีก เราก็ต้องรีบรู้ตัว เพื่อทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่ต้องทนทุกข์ทรมานกับคนเก่าๆ ที่ดูเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ คือครั้งหนึ่งเคยทำร้ายฉันแล้วนะ เลิกกันไปแล้วนะ วนกลับมาทำร้ายอีกอ่ะ คราวนี้ไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วนะคะ อยู่ที่เรายอมแล้วนะ
ใช่ค่ะอยากถอยออกมาแต่ก็ยังออกไปไม่ได้เพราะยังรักเขาอยู่เต็มร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แค่วันนี้ถ้ายังเดินออกจากเขาไม่ไหว ก็ลองเดินหน้าต่อไปแบบที่เห็นใจตัวเองที่สุดนะคะ อย่ามัวแต่รักเขาจนไม่เห็นใจตัวเองนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเราคนเราไม่รู้เท่านั้นเองว่าจุดไหนที่แบบว่า
ใช่
อืม
เราจะเดินออกมาได้นะคะ
ค่ะ
เอาใจช่วยแล้วกันนะนุชนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
กลับไปคบคนเก่า เราจะรอดหรือไม่รอด